เนี่ยเดี๋ยวนี้เราเปลี่ยนออย ออยเครื่องนะครับ เนี่ยของรถคันนี้เลยนะฮะ อันนี้อะไรพี่ Honda
Civic Dimension
Civic เลยนะ
Dimension
Civic Dimension นะฮะ อยู่ข้างใต้นี่ใช่ไหมครับพี่
จะต่อออกมาจากของเดิมไง
ต่อมาจากของเดิม
นี่เราเป็นหัว fitting เห็นไหมเห็นหัว fitting ไหม
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วอันนี้ข้างบน
อ่าแล้วเราก็จะโยกออกมา
นะครับ โอเคฮะเดี๋ยวเรามา จัดกันเลย เนี่ยตัวนี้เลยฮะ Civic Dimension นะฮะ กับ ออยเครื่องตัวนี้นะครับ นะฮะโอ้โหถอด
เหี้ยหลุดเป็นชิ้นเลยสัตว์
คอนโซลหน้านะครับ
เดี๋ยวเอาไว้ไหนวะ
ถอดเป็นชิ้นๆนะเออวันนี้ก็ได้พี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
โดนไฟเบอร์นะครับแต่คนร้องเออฮะ นี่ครับ ใส่ทุกอย่างครับออย อันนี้ออยอะไรนะพี่
มาเกียร์
ออยเกียร์
นะมาฝั่งนี้ นานมีรอยรั่วซึมเห็นไหมนี่
ใส่ออยเครื่อง
ถ้าไม่ถอดก็ไม่เห็น
อ้าวมันมัน เยิ้มนิดนึงนี่พี่
ใช่
อัดใหม่อัดใหม่ ขันอัดเข้าไป
แล้วเราจะทำยังไงให้รูมันตรงได้วะ
เจาะเด้
ย้ายสายก่อนอันดับแรก ใช่ไหม เราต้องย้ายสายก่อน
ต้องย้ายตัวนี้ออกก่อนนะฮะแล้วค่อยจะติดตัวนี้ได้ครับ
ไป
ขยับนิดนึง
คือมันต้องเข้าไปข้างในดิ ถ้าอย่างนี้ล่ะ
ดูมันต้องเข้าข้างในนี่
ไม่ได้อีก
ขยับอีกเหมือนเดิม
เฮ้ย ไม่ได้ แล้วกู ถ้าอย่างนี้ยื่นเหยิน หรือจะให้มันเหยินอยู่งี้เลย ติดแม่กันชนหน้า
ลองไหมล่ะ
เฮ้ยนี่เอ้ยเข้ารูเป๊ะเลยเฮ้ย
เอ้าได้เลยเดี๋ยว อันนี้ได้เลย แต่ติดไหม
เฮ้ยถ้าอย่างนี้ได้เลยนะนี่
ติดไหมไม่ติดด้วยนะนี่ นิดหนึ่งว่ะพี่เอ้ยไม่ติดไม่ติดไม่ติด
ติดอะไร ไม่ติดก็หิ้วนี่เลยไง ใช่ไหม
ใช่ ไม่ติดดูดูขอบแบบนี้ ไม่ติดไม่ติด โอเคครับนี่ครับระบบติดตั้งเรียบร้อยแล้วฮะ เหลือใส่สายครับ วางเนียนแบบนี้นะฮะ ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม